สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุคิริน Welcome to Sukirin เมืองในหมอกดอกไม้งามต้นน้ำสายบุรี ประเพณีหลากหลายนวนิยามเพชรพระอุมา ล้ำค่าเหมืองทองคำตำหนักสุคิริน ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามอำเภอสุคิรินมีกลุ่มชาวบ้านที่รวมพลังกันสร้างงานศิลป์ที่เรียกว่าบาติก การเดินทางจากจังหวัดนราธิวาสสู่อำเภอสุคิริน เพื่อไปสัมผัสเสน่ห์ของงานศิลป์ผสมวัฒนธรรมคือกลุ่ม Ameena Batik สุคิริน
ติดต่อได้เลยนะคะ บ้านเลขที่ 40 หมู่ 2 ตำบลร่มไทร อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส ไปติดต่อได้ทางเพจ Ameena Batik หรือว่าเบอร์โทร 086261
สมวังฮายีสาแหละเป็นประธานกลุ่ม Ameena Batik จุดเด่นทางด้านผ้าบาติกสีธรรมชาติ ลวดลายที่นี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติในพื้นถิ่น อย่างเช่น ลวดลายสายธารทองของสุคิริน วัสดุที่เราใช้สกัดสีก็ได้มาจากวัสดุที่อยู่ในพื้นถิ่น อย่างเช่น ไม้เพกา ไม้หลุมพอ แล้วก็ใบหูกวางก็ได้ พืชที่อยู่ในหมู่บ้านเรา ทุกส่วนของเพกามีประโยชน์ทุกส่วนเลย ชนิดแต่ละพืชไม่เหมือนกัน เปลือกให้สีเหลืองใบสีเขียว ส่วนที่ได้ก็จะเป็นสีลักษณะนี้นะครับสีเหลืองนะครับขี้เลื่อยหรือแก่นไม้สมพงก็จะได้สีน้ำตาลอมแดงนะครับ ทำวิจัยมา 2 ปีแล้ว <laughs> เนี่ยรอบ วิจัยเรื่องสีธรรมชาติ มังคุดปี 66 เดือนสิงหา นี่ก็จะครบปีแล้ว เนี่ย นี่
อันนี้คือสีจากมังคุดเหรอ
เปลือกมังคุดครับ เนี่ยถ้าเราจะย้อมก็ไปกรองแล้วก็สามารถที่จะย้อมเย็นเขาเรียกว่าย้อมเย็นเลย จุดเด่นของเราลวดลายคือแนว abstract ของเราเนี่ยทั้งเขียนแล้วก็พิมพ์แล้วก็ในการสะบัดฝีแปรง
ได้รับรางวัลการประกวดผ้าลายพระราชทานนางผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ งานเดินแบบงานกาชาดและงานประจำปี 2568 จังหวัดนราธิวาสคำสรรพนามเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรา โดยชุดงานเดินแบบตัดเย็บจากผ้าบาติก Ameena Batik สุคิริน และเดินแบบงานกองงานศิลปาชีพและงานกระจูดผ้าบาติกแต่ละชิ้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กองทุนพัฒนาบทบาทอำเภอสุคิรินได้ช่วยในเรื่องเพิ่มประสิทธิภาพ และประสิทธิผลต่อหนึ่งกลุ่ม Ameena Batik ในการรณรงค์การสวมใส่ผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริ แล้วเจอกันใหม่นะคะ